ที่วัดนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาพลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วยคณะเดินทางมาถึงวัดนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาโดยมีพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 และนายจารุวัฒน์ เกลี้ยงเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนให้การต้อนรับต่อจากนั้นคณะได้เข้าร่วมพิธีทอดผ้าป่าที่ศาลาอเนกประสงค์โดยมีพระครูสุวัฒนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดนาทวีรองเจ้าคณะจังหวัดสงขลาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำผ้าป่าจำนวน 3,025,653 บาทโดยมีข้าราชการทหารตำรวจลูกจ้างพนักงานราชการและสาธุชนที่มีจิตศรัทธาได้ร่วมการบริจาคจตุปัจจัยเพื่อนำเงินมาบริจาคการทอดผ้าป่าในครั้งนี้จะดำเนินการก่อสร้างฐานแท่นพระพุทธรูปปางมารวิชัยและบูรณะบำรุงวัดนาทวีต่อไป